รีวิวเครื่องเล่น CD นะครับ เทป USB SD card Line in นะทุกอย่างจบในเครื่องเดียวเลยวิทยุด้วยนะครับ จะทดสอบให้ดูทีละขั้นตอนนะฮะตัวนี้ยี่ห้อ Qriom นะครับ Qriom เป็นภาษาบัลแกเรียนะฮะ จะอ่านประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟ100นะแต่ ผมมีสายไฟแถมให้มีหม้อแปลงแถมให้แม้หม้อแปลงลูกนี้นะครับยกกล่องเลยนะฮะของใหม่นะครับ สินค้าพร้อมใช้ฮะซื้อไปสินค้าพร้อมใช้ตัวนี้แถมเยอะจุใจนะฮะ แถมสายวิทยุด้วยนะครับปกติไม่มีนะมันจะเป็นสายเหมือนสายแจ็คทีวีนะฮะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ปกติจะมามีแค่นี้นะฮะเป็นสายวิทยุสัญญาณส่วน AM ไม่มีนะมีแค่ FM ให้นะครับ อันนี้ผมแถมนะสายยาวเหมือนกันนะครับ สายมันสิ้นสุดอยู่ข้างบนนั่นเลยนะครับอันนี้แถมให้นะครับ สำหรับไปฟังวิทยุ FM ถ้าไม่มีตัวนี้ฟังไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไฟ100นะครับมีสายไฟแถมให้มีหม้อแปลงแถมให้สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ วิทยุเทป CD เต็มระบบหูฟังเสียบออกปกติ LINE IN USB SD card นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นของ โตชิโอนะยามาเซ็นนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผมไม่ได้แกะอะไรเลยเดิมๆนะฮะ เพราะว่าแถมหม้อแปลงตัวนี้ให้นะครับ หม้อแปลง แถมหม้อแปลงสายไฟ แล้วก็สายวิทยุด้านหลังนะครับแถมให้นะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับเครื่องเปิดที่ power ตรงนี้เปิดปิดตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กก่อนแล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้เป็น on on นี่จะเป็นขีดเดียวนะ off จะเป็นวงกลมนะครับถ้าไม่เปิดตัวนี้ไม่ติดนะด้านหลังนี้นะครับอย่าลืมนะเสียบปลั๊กก็เปิดด้วยนะครับ ตรงนี้อธิบายปุ่มก่อนนะครับก่อนที่จะฟังนะฮะต้องขออภัยด้วยนะที่ลายยาวนิดนึง ตรงนี้เป็นปุ่ม power เปิดปิดตรงนี้ปุ่มตั้งโทนล็อก จะมีล็อกมี คลาสสิก ป๊อปแจ๊สนะฮะ ประมาณนี้ นี่เป็นฟังก์ชัน จะมี FM AM Disc ก็คือ CD USB นะครับ กดอีกที SD card นะครับ กดอีกทีเป็นเทปนะครับ กดอีกทีเป็น Line in AUX นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ตั้งโปรแกรมพวกตั้งนาฬิกานะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่น translate เอานะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพราะมันจะลึกหน่อยเพราะว่ามันมีตั้งค่า format ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตั้งปลุกนะปุ่มนี้ตั้งปลุกนะครับ เพราะว่ามันมี snooze ตรงนี้ก็คือไว้ปิดเปิดตั้งปลุกนะครับพวกนี้เป็นฟังก์ชัน record นะ record จาก USB มาลง SD card อะไรประมาณนี้ ส่วนพวกระบบเทปก็เปิดจากพวกนี้แล้วก็ไล่อัดลงได้เลย จะอัดจาก USB อัดจาก SD card อัดจาก CD ลงเทป ได้หมดนะครับอัดจากอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์เข้าเทปได้หมดต่อไปนะครับ ผมจะเริ่ม
แก้วมัฟ
จาก
และระวัง
CD นะครับ ไปคำว่า disc นะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ เครื่องนี้สภาพใหม่นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองหมดดราม่านะฮะ อันนี้จะเป็น disc นะฮะ ก็คือ CD นะครับ ตัวเครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ กด play นะครับ ใส่ดิสปุ๊บกด play นะฮะเพื่อให้มันอ่านนะฮะ เนี่ยฮะ CD เริ่มอ่านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวกฟังก์ชัน CD นะ play pause next reverse stop แล้วก็อันนี้ volume นะครับ ส่วนนี้ snooze ตั้งปิดเปิด เดี๋ยวผมแจ้งตำหนินิดนึงนะครับ ก็คือ ระบบ CD เฉพาะระบบ CD นะครับ เน้นเฉพาะระบบ CD จะใช้หม้อแปลงที่ลูกใหญ่กว่านี้นะ อันนี้แค่ 50 วัตต์ จะใช้ประมาณ 100 วัตต์ขึ้นนะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้วมันเมื่อกี้ CD ไม่เล่นแต่อย่างอื่นเล่นนะครับหม้อแปลงที่จะแถมไปนี่อย่างอื่นเล่นหมดยกเว้น CD นะครับ CD ผมก็เลยมา test กับหม้อแปลงตัวนี้ดูนะครับหม้อแปลงมันจะใช้ไฟเยอะสุดนะฮะ แต่นี้แถมไปนี่เล่นได้ทุกอย่างนะ ยกเว้น CD นะที่ไม่อ่าน เพราะว่าไฟมันไม่ถึง สำหรับลูกค้าที่จะอัปเกรดให้เล่น CD ได้ก็เพิ่มเป็น100 วัตต์ขึ้นไปนะครับ สั่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada ฮะตัวไม่กี่บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดนะ เดี๋ยวผมจะอัดจาก CD ลงเทป นะครับ กด play บน record นะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังดูนะครับ กดไปที่ฟังก์ชันเทปนะฮะ พอซ้ายนะ พอซ้ายกับขวาเต็มระบบ นะฮะที่อาจจาก CD เมื่อกี้นะครับ เครื่องนี้อาจจะ CD ลงเทป อาจจะอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างลงเทป USB SD card ลงเทปได้หมดนะครับ
และ
ต่อไประบบวิทยุนะครับ จะ test ทีละระบบนะครับใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ไปที่ฟังก์ชันวิทยุนะครับ
2565 เพื่อช่วยเกษตรกรแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน
ทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะกด Play Record เหมือนเดิมนะครับ
นายธนารักษ์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
วิทยุนี้ได้ทุกคลื่นบ้านเรานะรับได้ถึงคลื่น108 นะครับ
เปิดเผยว่า จากมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนรวมถึงช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ภัยธรรมชาติและภาวะเศรษฐกิจถดถอย
ระบบสเตอริโอนะครับ หน้าจอ LED ติดทุกอย่างนะไฟสถานะติด นะครับ
ธกส.จึง
ไปที่ฟังก์ชันเทปเหมือนเดิมนะครับ ต้องกดทีละตึกนะ เพราะมีปุ่มฟังก์ชันเดียว
เปิดเผยว่า
นะฮะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
จากมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนรวมถึงช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ภัยธรรมชาติและภาวะเศรษฐกิจถดถอย
ต่อไประบบ LINE IN นะครับ กดอีกรอบหนึ่ง จะอธิบายยาวนิดนึงนะครับ เครื่องนี้ฟังก์ชันมันเยอะนะครับ AUX ก็ต่อสายนะฮะ มันจะแปลงสาย AUX 3.5 นะครับ ที่เสียบเข้าโทรศัพท์เราอย่างเงี้ยนะฮะ ออกมาเป็น LR นะครับ สีแดงกับสีขาวเนี่ยนะฮะ นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ อันนี้ผมเปิดจากเครื่องนี้ นะครับ
ต้นมันสำปะหลังแสดงอาการใบด่างเหลือง ใบเสียรูปทรงยอดแตกใหม่แสดงอาการด่างเหลืองลำต้นแคระแกรน
นะฮะได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะ
ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
ระบบ AUX ลงเทปนะครับ ลูกค้าต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ก็ลง
เกษตรตำบล
ที่นี่ได้เลย เพื่ออัดลงเทปนะครับ
เกษตรอำเภอ หรือเกษตรจังหวัดในพื้นที่โดยด่วน
ไปที่ เทปนะครับ ก็
การและสื่อสาร ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
นะฮะ นะครับ
เกษตรตำบล เกษตรอำเภอ
เนี่ย
หรือเกษตรจังหวัดในพื้น
ที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเป็นระบบ USB นะครับ ใครที่จะดูระบบทุกอย่างเร็วๆนี่ ก็ผ่านคลิปตัวนี้ได้เลยนี่ฮะ อันนี้ USB นะครับอ่านนะครับ เดี๋ยวสอบอัดจาก USB ลงเทปนะครับ กด Play Record นะฮะ ส่วนพวกนี้ระบบ Record SD card ไป USB USB มา SD card ประมาณนี้ลองไปศึกษาดูนะครับ Connect Tag ได้ปกตินะครับ USB กับ SD card นี่จะอ่านเร็วนะ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ แล้วก็ไปที่ระบบ เทปนะครับ ไปฟังดูที่อัดจาก นี่ฮะที่อัดจาก USB เมื่อกี้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดเทปนะครับ ได้หมดนะครับ ระบบสเตอริโอนะ ต่อไประบบ SD card นะครับ กดฟังก์ชันไปเรื่อยๆ ให้ไปถึง USB แล้วก็การ์ดนะครับ แล้วก็เข้าลูกค้าสามารถต่อ socket card เป็น SD card หรือ SD card ได้นะครับ รองรับหมดนะครับ อ่านเร็วมากนะครับ อันนี้ SD card นะ อัดลงเทปนะครับ กด Play Record เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังจะอัด SD card ลงเทปนะครับ พอจบรีวิว SD card ไปที่เทปนะครับ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะครับนี่ฮะที่อาจจะ USB อันนี้โหมดเทปนะครับ ที่อาจจะ SD card นะครับ นะครับ ไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ รีวิวยาวนิดนึงนะฮะสามารถกอข้ามได้นะครับ
せ
สำหรับคนที่จะดูในฟังก์ชันต่างๆนะครับ
このかわいさ。起きて泣くこのめんころろ
อันนี้เทปนะครับ
つ
เสียงดีนะฮะ
らに草めんころろ。
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำเป็นเวลาไว้ให้นะกดอยากจะดูรีวิวอะไรเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นเวลาไว้ให้ว่าตรงนี้เป็นเทปตรงนี้เป็น SD card อะไรประมาณนี้ในเวลาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ผมจะปิดเครื่องก่อนแล้วผมจะเทสตัวนี้ให้นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นการเทปหม้อแปลงที่จะแถมให้นะครับ ว่ามันเล่นได้เต็มระบบไหมนะครับ เดี๋ยวจะเทสเปิดเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ เปิดนะครับอย่าเสียบปลั๊กตรงนะ ต้องผ่านหม้อแปลงนี้เท่านั้นนะครับ เสียบปุ๊บเปิดมาในโหมดเทปดูว่าเทปเล่นได้ไหม
めんころろ。
หม้อแปลงลูกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ฟังก์ชันเทปเล่นได้นะครับ ฟังก์ชัน AUX ได้แน่นอนนะครับ วิทยุได้นะครับ ดิสนะครับ ดูดิสนะครับ ดิสมันจะไฟไม่พอนะ สังเกตนะครับ มันจะไม่อ่าน ถ้าใครต้องการให้เล่นแบบระบบดิสเนี่ย ต้องเพิ่มหม้อแปลงเป็น100 วัตต์นะฮะ อันนี้มันจะไม่เล่นเลยเนี่ย ไม่หมุนเลยนะครับ ไฟมันเหมือนไฟไม่พอนะครับ แต่ระบบอื่นมันเล่นหมดนะ อันเนี้ย CD เห็นไหมฮะ ไม่อ่านไม่เล่นเลยนะครับ ส่วนระบบ USB เล่นได้นะครับ USB ยังใช้ไฟไม่เยอะนะ USB SD card นี่เล่นนะครับ เนี่ย USB เล่นปกตินะครับ ต่อไป SD card นะครับ SD card ก็เล่นปกติ ยกเว้นอย่างเดียว คือ CD ใช้ไฟเยอะสุดนะครับ ตอนนี้ใช้หม้อแปลงลูกนี้อยู่นะครับ ที่จะแถมไปให้เนี่ยนะฮะ เล่นได้หมดยกเว้น CD นะครับ อันนี้รีวิวแบบตรงๆให้เลยนะครับหม้อแปลงที่แถมให้จะเล่นเทป เล่นทุกอย่างได้ยกเว้น CD ของเครื่องนี้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้เล่นเต็มระบบ CD ด้วย ให้อัปเกรดเป็น 100 วัตต์นะ เพราะตอนนี้มันเป็น 50 วัตต์นะครับ ซื้อได้ตาม Shopee Lazada แต่ถ้าจะเล่นแค่ที่เราแถมให้เนี่ย ก็คือเล่นได้หมดนั่นแหละยกเว้น CD อย่างเดียวนะครับ นะฮะโอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ